สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันใน EP ที่ 40 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับ เราจัดงานคู่มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ แล้วก็จะมีแซมงานคู่เพศผู้ทั้งคู่ก็มีนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เรามีธงชาติมาแบ่งปันเป็นงานคู่ทั้งหมด 10 คู่นะครับ ย้ำนะครับ เป็นงานคอกของธงชาตินะครับ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทั้งหมด 10 คู่นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ แล้วก็ EP นี้นะครับเราขอแจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าเราไม่มีบริการจัดเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็ค่าบริการขนส่งเราก็ต่อท่านต่อกล่องนะครับ 80 บาทนะครับ จะ F กี่เบอร์หรือว่ากี่รหัสก็ได้นะครับ เราก็คิดท่านแค่ 80 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีการรับประกันนะครับ มีความเสียหายระหว่างขนส่งเรามีการรับประกันนะครับ มีเคลมแล้วก็ยินดีคืนเงินนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทักแชทมาคุยกันได้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับ ส่วนทางเพจนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับเพจของเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ EP ที่ 40 กันเลยครับ EP 40 นะครับ เริ่มต้นด้วยรหัสแรกนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ งานคู่ผู้เมียคู่นี้เป็นคอกของธงชาตินะครับ ตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ เป็นคอกธงชาตินะครับ number 1นะครับ งานคู่ผู้เมียธงชาตินะครับ ราคา 300 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ ตัวเมียเป็นปลาพร้อมรัดนะครับ ไข่แน่นๆนะครับสำหรับเพศเมียธงชาติตัวนี้นะครับ number 2นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ เป็นปลาคอกธงชาติเหมือนกันนะครับ body ปลาคู่นี้นะครับ ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ เป็นไซส์ขุนนะครับ ปลาเพิ่ง 3 เดือนกว่าๆนะครับ สามารถโตได้มากกว่านี้นะครับสำหรับคอกธงชาตินะครับ number 2นะครับ งานคู่ผู้เมียธงชาตินะครับ ราคา 250 นะครับ เป็นปลาเด็กพร้อมรัดนะครับ ตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดไข่แน่นๆนะครับ สามารถเอาไปเพาะได้เลยนะครับสำหรับคอกธงชาติคู่นี้นะครับ number 2นะครับ ราคา 250 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ number 3นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นคอกธงชาตินะครับ ตัวเมียก็เป็นปลาพร้อมรัดนะครับ ไข่แน่นๆครับสำหรับงานคู่ผู้เมียธงชาติคู่นี้นะครับ number 3นะครับ ราคา 350 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 4นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นคอกธงชาติเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 นะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ สามารถเอาไปเพาะได้เลยนะครับ เป็นปลาไซส์เล็กนะครับ สามารถเอาไปขุนต่อได้นะครับ ปลา 3 เดือนกว่านิดๆนะครับสำหรับคอกธงชาตินะครับ Number 4นะครับ ราคา 200 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 5นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ body ทั้งคู่นะครับ ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นคอกของธงชาติทั้งคู่นะครับ เป็นปลาไซส์ขุนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถเอาไปขุนต่อได้นะครับ เป็นปลาอายุ 3 เดือนนิดๆนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 5นะครับ ราคา 300 นะครับสำหรับงานคู่คอกธงชาติคู่นี้นะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ สามารถเอาไปลงเพาะได้เลยนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 6นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นคอกธงชาติเหมือนกันนะครับ ตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ ขอย้ำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆรับไปไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นปลาไซส์ขุนนะครับ ปลาสามารถโตได้อีกนะครับ ตัวเมียก็ไข่แน่น ๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 6นะครับ ราคา 300 นะครับสำหรับคอกธงชาติผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 7นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นคอกธงชาตินะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆรับไปก็สามารถลงเพาะได้เลยนะครับ แต่อยากได้ไข่เยอะก็ขุนอีกสักหน่อยนะครับ แนะนำให้ขุนอีกสักนิดนะครับ คู่นี้เป็นคอกธงชาตินะครับ Number 7นะครับ ราคา 300 นะครับคอกของธงชาตินะครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถเอาไปฟอร์มขยายไซส์ได้อีกนะครับปลายังเด็กนะครับ 3 เดือนกว่าๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Number 8นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นคอกของธงชาตินะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ ทั้งคู่สามารถขยายไซส์ได้อีกนะครับ ปลายังเล็กนะครับ ปลาอายุ 3 เดือนกว่าๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆรับไปก็เพาะได้เลยนะครับสำหรับคู่ธงชาตินี้นะครับ Number 8นะครับ ราคา 300 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 9นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับทั้งคู่นะครับเป็นคอกของธงชาตินะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคอกธงชาติคู่นี้นะครับ number 9นะครับราคา300นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 10นะครับเป็นคู่สุดท้ายธงชาติของ EP นี้นะครับเราเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทั้งหมด10คู่นะครับสำหรับคอกธงชาติ EP นี้นะครับคู่นี้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับทั้งเพศผู้และเพศเมียนะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคอกธงชาตินะครับ number 10นะครับราคา300นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number 11นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับส่วนตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับเป็น multicolor อวตารนะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคู่ multicolor อวตารคู่นี้นะครับ number 11นะครับราคา300นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number 12นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 เหมือนกันนะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับทั้งผู้และเมียเป็น base ส้มนะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ number 12นะครับคู่นี้ราคา250นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number 13นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.3 ถึง 1.4 นะครับทั้งคู่นะครับจะออกไปทางนีโม่ multicolor ทั้งคู่นะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับตัวผู้จะมีตำหนิที่หางขาดนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ number 13นะครับราคา200นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียนีโม่ multicolor คู่นี้นะครับ Number 14นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับตัวเมียก็เครื่องใหญ่ๆหนาๆนะครับตัวผู้ก็ body ดีนะครับเครื่องดีทรงดีนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับตัวเมียมีหน้ากากขาวด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ number 14นะครับราคา300นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียพร้อมรัดคู่นี้นะครับ Number 15นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ตัวผู้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ ตัวผู้เป็น Nemo Multicolor นะครับ ส่วนเพศเมียนะครับเป็น Yellow Galaxy นะครับ ทั้งคู่มาจากคอกของ Multicolor เหมือนกันนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 15 นะครับ ราคา 250 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Multicolor ตัวนี้นะครับ Number 16 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น black multicolor นะครับ ตัวผู้ก็เนื้อดำเลยนะครับ ส่วนเพศเมียก็เนื้อดำนะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคู่ black multicolor ตัวนี้นะครับ Number 16 นะครับ ราคา 300 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย black multicolor คู่นี้นะครับ Number 17 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับ จะออกไปทาง Nemo Multicolor นะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ คู่นี้ก็ตัดเป็นเกรดมือใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆนำไปหัดเลี้ยงหัดเพาะนะครับ Number 17 นะครับ ราคา 150 นะครับสำหรับงานคู่นี้ผู้เมีย Nemo Multicolor คู่นี้นะครับ Number 18 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น black multicolor อวตารนะครับ ตัวอวตารตัวผู้จะเป็น base เหลืองนะครับ ส่วนเพศเมียจะเป็นอวตารออก base ส้มนะครับ เพศเมียก็มีมุกอวตารเดินที่ลำตัวนะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ black multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number 18 นะครับ ราคา 250 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย black multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number 19 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียเหมือนกันนะครับ คู่นี้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ตัวผู้นะครับจะออกไปทางแฟนซีนะครับออกไปทาง Red Galaxy นะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับตัวคู่นี้ก็จัดให้ในราคาเบาๆไปนะครับ Number 19 นะครับ ราคา 120 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 20 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็น Nemo Multicolor นะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 20 นะครับ ราคา 150 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Nemo Multicolor คู่นี้นะครับ Number 21นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor steel blue ทั้งคู่นะครับเป็นสี steel blue ทั้งคู่นะครับหรือว่า metallic blue นะครับจะออกไปทาง blue นะครับหรือว่า steel blue เอาง่ายๆนะครับสำหรับแล้วแต่คนเรียกนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ number 21นะครับราคา180นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor steel blue คู่นี้นะครับ Number 22นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับคู่นี้จะเป็น VIP หน่อยนะครับตัวผู้ทรงจะดีเครื่องสวยนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับตัวเมียก็มีไข่นะครับมีจุดนำไข่ใต้ท้องนะครับตัวผู้ก็เกรด VIP เลยนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ number 22นะครับราคา350นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียพร้อมรัด multicolor คู่นี้นะครับ Number 23นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับเป็น base ส้มแล้วก็มุกด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับตัวผู้สวยนะครับมุกกระจายเต็มลำตัวนะครับเพศเมียก็จะมีเลือดของอวตารเข้ามานะครับสำหรับเพศเมียนะครับคู่นี้สวยนะครับเป็นเกรด VIP นะครับเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆในราคาเบาๆนะครับ number 23นะครับงานคู่ผู้เมียคู่นี้ราคา300นะครับสำหรับตัวเมียก็เป็นปลาไข่พร้อมรัดนะครับมีจุดนำไข่ใต้ท้องนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 24นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้นะครับขนาดไซส์ 1.5 นะครับส่วนเพศเมียนะครับขนาดไซส์ 1.4 นะครับทั้งคู่นะครับเป็นแฟนซีนะครับหรือว่า multicolor ก็ได้นะครับเป็นเครื่องของ multicolor หรือว่านีโม่ multicolor นะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ number 24นะครับราคา180นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor หรือว่าแฟนซี multicolor ก็ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Number 25นะครับเป็นงานคู่นะครับเป็นเพศผู้ทั้งคู่นะครับย้ำนะครับเป็นงานคู่นะครับแต่เป็นเพศผู้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทางด้านซ้ายนะครับจะเป็น Nemo multicolor นะครับส่วนทางด้านขวานะครับจะออกไปทางแฟนซีนะครับสำหรับงานเพศผู้คู่นี้นะครับ number 25นะครับราคา150นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ Number 26นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับ ตัวผู้นะครับจะออกไปทาง multicolor base ส้มนะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ จะออกไปทาง multicolor base เหลืองนะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number 26นะครับ ราคา 180 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number 27นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ตัวผู้นะครับขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ เพศผู้นะครับ เป็น multicolor อวตาร base เหลืองนะครับ เพศเมียก็เช่นกันนะครับ เป็น multicolor อวตารเช่นเดียวกันนะครับ จะออกไปทางเหลืองส้มนะครับสำหรับเพศเมียนะครับ คู่นี้นะครับ Number 27นะครับ ราคา 300 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor อวตาร base เหลืองคู่นี้นะครับ Number 28นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ เป็นเกรด VIP นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ตัวผู้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 ถึง 1.6 นะครับ ตัวผู้เป็น black multicolor อวตารนะครับ เป็นเกรดพ่อปลานะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ เป็น multicolor อวตารหรือว่า black multicolor อวตารนะครับ body เพศเมียขนาดไซส์ 1.5 นะครับ เป็นคอกอวตารทั้งคู่นะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคู่ black multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number 28นะครับ ราคา 400 นะครับสำหรับ black multicolor อวตารเกรดหรือว่าเกรด VIP คู่นี้นะครับ Number 29นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ตัวผู้นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 ถึง 1.6 นะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ คู่นี้นะครับ เป็น multicolor อวตาร base เหลืองนะครับ ตัวเมียก็เป็นปลาไข่พร้อมรัดนะครับ ตัวผู้ก็เป็น base เหลืองสวยๆนะครับ เครื่องดีๆนะครับ ตัวผู้เป็นเกรด VVIP นะครับ เป็นแก้มขาวแล้วก็มีมุกอวตารนะครับ เป็นเครื่องแดงนะครับ ตัวผู้สวยนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor อวตารคู่นี้นะครับ ตัวเมียจะถอดสีหน่อยนะครับ แต่น้องสีสวยนะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับสำหรับคู่ VIP ตัวนี้นะครับ Number 29นะครับ ราคา 600 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียเกรด VIP คู่นี้นะครับ Number 30นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็น black multicolor อวตารนะครับ ตัวผู้จะเป็นดำเลยนะครับ ส่วนเพศเมียจะมีเหลืองแซมเข้ามาที่กลางหลังนะครับสำหรับ black multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number 30 นะครับ ราคา 250 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย black multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number 31นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นเกรด VIP เช่นเดียวกันนะครับ ตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับ ตัวผู้เครื่องจะออกไปทางลายไฟนะครับ ส่วนเพศเมียจะเป็นอวตารนะครับ ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย VIP ตัวนี้นะครับ Number 31 นะครับ ราคา 500 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียเกรด VIP คู่นี้นะครับ คู่นี้สวยนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปเพาะพันธุ์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Number 32 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นคอกของ Black Copper มุกทองเครื่องเหลืองนะครับ ไม่ติดแดงนะครับสำหรับมุกทองเครื่องเหลืองคู่นี้นะครับ ตัวเมียก็เพิ่งคัดขึ้นจากบ่อขุนนะครับ ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับเพศเมียเพศผู้คู่นี้นะครับ Number 32 นะครับ ราคา 400 นะครับสำหรับงานคู่ Black Copper มุกทองเครื่องเหลืองคู่นี้นะครับ Number 33 นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ตัวผู้นะครับขนาดไซส์ 1.6 นะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น Black Yellow ทั้งคู่นะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ ไข่แน่นๆเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ ตัวเมียลำตัวดำแล้วก็หัวเหลืองนะครับสำหรับ Black Yellow คู่นี้นะครับ Number 33 นะครับ ราคา 180 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Black Yellow คู่นี้นะครับ Number 34 นะครับ เป็นงานคู่นะครับ เป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับเป็น multicolor นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ จะออกไปทาง Nemo multicolor นะครับ ทั้งคู่เป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับ Number 34 นะครับ ราคา 150 นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ Number 35 นะครับ เป็นงานคู่นะครับ เป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับ ทางด้านซ้ายจะออกไปทางแฟนซีนิดๆนะครับ เป็นเครื่องแดงนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ จะออกไปทาง Nemo multicolor นะครับ Number 35 นะครับ ราคา 120 นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ Number 36นะครับเป็นงานเพศผู้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor หรือว่า Nemo multicolor ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับเป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ number 36นะครับราคา 120 นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่ number 36 คู่นี้นะครับ Number 37นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น Nemo multicolor นะครับเพศเมียก็มีไข่นะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Nemo multicolor คู่นี้นะครับ number 37นะครับราคา 180 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Nemo multicolor คู่นี้นะครับ Number 38นะครับเป็นงานคู่นะครับเป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับตัวด้านซ้ายนะครับจะเป็น multicolor steel blue นะครับส่วนด้านขวานะครับจะออกไปทาง red นะครับออกไปทางชมพูนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ number 38นะครับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่นะครับ ราคา 150 นะครับสำหรับ number 38นะครับ Number 39นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น black multicolor นะครับจะมาออกไปทางเครื่องของ Nemo ด้วยนะครับตัวผู้สวยนะครับมีหน้ากากขาวนะครับสำหรับ black multicolor นะครับ ส่วนเพศเมียนะครับไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ number 39นะครับราคา 250 นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียพร้อมรัดคู่นี้นะครับ Number 40นะครับเป็นงานคู่นะครับเป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับทางด้านซ้ายจะเป็น multicolor หน้ากากขาวนะครับส่วนทางด้านขวานะครับจะเป็น multicolor นะครับจะออกไปทาง steel blue แล้วก็หน้าขาวด้วยนะครับสำหรับตัวผู้ทางด้านซ้ายนะครับ number 40นะครับราคา 200 นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ Number 41นะครับเป็นงานคู่นะครับเป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับจะเป็น Nemo multicolor ทั้งคู่นะครับจะมีสีของ steel blue เข้ามานะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ number 41นะครับราคา150นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่ number 41คู่นี้นะครับ Number 42นะครับเป็นงานคู่นะครับเป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับตัวทางด้านซ้ายนะครับจะออกไปทาง Red Galaxy นะครับเป็นเนื้อดำแล้วก็แดงนะครับตัวนี้สวยนะครับส่วนทางด้านขวานะครับจะออกไปทาง Nemo multicolor นะครับจะเป็นสี steel blue นะครับสำหรับทางด้านขวานะครับทั้งคู่เป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับ number 42นะครับราคา180นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ Number 43นะครับเป็นงานคู่นะครับเป็นปลาเพศผู้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.5 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor steel blue นะครับเป็นสี blue แล้วก็เนื้อแดงนะครับทั้งคู่สวยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ number 43 นะครับราคา150นะครับสำหรับงานคู่เพศผู้ทั้งคู่คู่นี้นะครับ Number 44นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor อวตารนะครับตัวผู้จะเป็น base เหลืองเลยนะครับส่วนตัวเมียนะครับจะออกเป็นดำส้มนะครับสำหรับ multicolor อวตารเพศผู้และเพศเมียคู่นี้นะครับ number 44นะครับราคา200นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor อวตารคู่นี้นะครับคู่นี้สวยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เบอร์45นะครับเป็นคู่สุดท้ายของ EP นะครับ number 45นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับ body ขนาดไซส์ 1.4 ถึง 1.5 นะครับ คู่นี้นะครับเป็น Nemo multicolor นะครับตัวเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้ก็เป็นเกรด VIP นะครับสำหรับงานคู่นี้นะครับเป็น Nemo multicolor เกรด VIP นะครับ number 45นะครับราคา250นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor หรือว่า Nemo multicolor คู่นี้นะครับ